สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ใครที่ตามข่าวแถวชายแดนไทยกัมพูชา อาจจะรู้สึกว่าบรรยากาศมันดูเอ่อแปลกๆนะคะ มันมีข่าวออกมาเรื่อยๆเลย ทั้งเรื่องกระสุนตกในฝั่งไทย ไหนจะภาพทหารกัมพูชาขุดคูขนาดใหญ่ ข้อมูลมันกระจัดกระจายไปหมดเลยค่ะ
ใช่ครับ แล้วพอเราลองเอาข้อมูลทั้งหมดมาประติดประต่อนะครับ ทั้งจากข่าว จากหน่วยงานความมั่นคง หรือแม้แต่เสียงของคนในพื้นที่จริง ๆ มันทำให้เห็นภาพที่ อืม น่าสนใจมาก วันนี้เราเลยจะมาลองต่อจิ๊กซอว์พวกนี้กันดู ว่าจริง ๆ แล้วมันกำลังบอกอะไรเรา มันเป็นแค่การกระทบกระทั่งกันตามแนวชายแดนปกติ หรือมันมีอะไรที่ใหญ่กว่านั้นซ่อนอยู่กันแน่
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเราเริ่มจากจุดที่เห็นภาพชัดที่สุด แล้วก็ <sighs> น่าจะน่ากังวลที่สุดก่อนเลยนะคะ ก็คือภาพที่ทหารกัมพูชากำลังขุดสิ่งที่เรียกว่าคูเล็ต
ครับ
คือขุดเป็นแนวยาวเลยห่างจากชายแดนเราไปแค่ประมาณ ห้าร้อย เมตรเอง คำว่าคูเล็ตนี่มันคืออะไรคะ ฟังดูไม่เหมือนคูน้ำธรรมดาเลย
ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ ในทางทหารเนี่ยคูเลตก็คือสนามเพลาะนั่นแหละครับ
สนามเพาะ
ใช่ครับที่เราเห็นในหนังสงครามที่ทหารลงไปหลบกันในหลุมยาวๆนะครับ มันคือการสร้างที่มั่นสำหรับการรบโดยเฉพาะเลย
โห
คือขุดลึกลงไปให้ฐานเข้าไปกำลังตัวได้ ใช้เป็นฐานยิงตอบโต้ได้ การทำแบบนี้ในระยะประชิดชายแดน มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าฉันพร้อมปะทะ
ฟังแบบนี้แล้วมันจริงจังกว่าที่คิดเยอะเลยนะคะ คือมันไม่ใช่แค่การป้องกันตัวเองแล้ว แต่มันเหมือนเอาป้อมมาตั้งประชิดรั้วบ้านเราเลย
ถูกต้องครับ
แบบนี้มันปกติไหมคะสำหรับสถานการณ์ตามแนวชายแดน
ถือว่าไม่ปกติอย่างยิ่งครับ โดยเฉพาะในภาวะที่ไม่ได้มีการประกาศสงครามกัน การเคลื่อนไหวแบบนี้ถือเป็นการยั่วยุเลยนะ แล้วที่สำคัญคือมันไม่ได้มีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวไงครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะถ้าดูไทม์ไลน์ไล่ๆกันมา วันที่ หก มกราคมก็เพิ่งมีเรื่องกระสุนปืนคอของกัมพูชา ยิงข้ามมาตกที่ช่องบกจังหวัดอุบล
อืม
ค่ะ จนทหารเราบาดเจ็บไปนายหนึ่ง
ครับ
และพอปลายเดือนวันที่ สามสิบ มกราที่ช่องอานมมาก็มีทหารเราเจ็บอีกสองนาย
จ่าสิบเอกธรรมรัตน์กับพลทหารวีรศักดิ์
ใช่ค่ะ จากสะเก็ดระเบิดเก่าที่มันปะทุขึ้นมา
ซึ่งเหตุการณ์หลังเนี่ยถึงแม้จะบอกว่าเป็นอุบัติเหตุจากระเบิดเก่าที่เกิดจากไฟป่านะครับ แต่พอเกิดในบรรยากาศที่มันตึงๆอยู่แล้ว มันก็ยิ่งเพิ่มความหวาดระแวงเข้าไปอีก
จริงค่ะ
และยังมีอีกเรื่องที่น่ากังวลไม่แพ้กันเลยก็คือ ข้อมูลจากกองทัพเรือ
เรื่องโดรนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตรวจพบว่ามีโดรนของกัมพูชาบินล้ำเข้ามาในฝั่งไทย คือบินมาถ่ายภาพลาดตระเวนเลย ซึ่งแบบนี้มันคือการรุกล้ำอธิปไตยชัด
พอเอาทุกอย่างมาต่อกันแบบนี้ ทั้งขุดสนามเพลาะ กระสุนปืนคอ ระเบิด แล้วก็โดรน มันมันไม่เหมือนเรื่องบังเอิญแล้วนะคะ เหมือนมีใครจงใจเขย่าขวดให้มันวุ่นวายขึ้นมา
ถูกต้องครับ ถ้าเรามองทีละเรื่อง มันอาจจะดูเป็นเหตุการณ์เล็ก ๆ น้อย ๆ นะครับ แต่พอมันเกิดขึ้นพร้อม ๆ กันแบบนี้ ทั้งบนดิน ทั้งในอากาศ มันคือการส่งสัญญาณบางอย่างมาถึงฝั่งไทยว่าสถานการณ์มันไม่ปกติแล้วนะ
แล้วฝั่งรัฐบาลไทยเราตอบสนองกับสัญญาณพวกนี้ยังไงบ้างคะ เห็นว่าหลังเกิดเหตุกระสุนตกท่านนายกอนุทินก็เรียกประชุมด่วนเลย
ใช่ครับ เป็นการขยับตัวที่รวดเร็วมาก ซึ่งท่าทีของท่านก็น่าสนใจนะครับ คือท่านยืนยันเลยว่า ถึงกัมพูชาจะอ้างว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่ก็ต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
ฝ่ายความมั่นคงเราก็ยื่นประท้วงไปตามขั้นตอน กระทรวงการต่างประเทศก็ออกหนังสือไป ถือว่าทำตามขั้นตอนการทูตครบถ้วน
แล้วหลังจากนั้นท่านก็ลงพื้นที่ไปที่สระแก้วด้วยตัวเองเลย
ครับ ไปให้กำลังใจคนในพื้นที่แล้วก็ทหาร
ใช่ค่ะ แล้วก็ให้สัมภาษณ์ย้ำว่ายังไม่มีสัญญาณว่าจะเกิดการปะทะรุนแรงรอบ สาม แต่กองทัพก็ไม่ประมาท
อืม ถ้าเราวิเคราะห์ท่าทีของท่านนายกนะครับ จะเห็นว่าเป็นการพยายามทำสองอย่างที่เอ่อสวนทางกันไปพร้อม ๆ กัน
สวนทางกันยังไงคะ
คืออย่างแรก ท่านพยายามทำให้สถานการณ์ดูไม่น่ากลัวในสายตาคนทั่วไป พยายามลดความตื่นตระหนก
De-escalation
ใช่ครับ แต่ในขณะเดียวกัน การเรียกประชุมด่วน การยื่นประท้วงเนี่ย ก็เป็นการส่งสัญญาณที่หนักแน่นกลับไปหลังบ้านเหมือนกัน ว่าไทยเราเอาจริงนะ พร้อมตอบโต้นะ
เป็นการเดินเกมที่ต้องรักษาสมดุลมากๆ
มาก ๆ ครับ
แต่นั่นคือมุมมองจากฝั่งรัฐบาลที่พยายามควบคุมสถานการณ์ใช่ไหมคะ พอได้ยินเสียงจากชาวบ้านจริง ๆ อย่างคุณยายดำวันทาที่ให้สัมภาษณ์นักข่าว ท่านบอกว่าเชื่อว่าจะมีการปะทะรอบที่ สาม แน่ ๆ แล้วท่านก็เตรียมข้าวของพักใส่กระสอบไว้พร้อมอพยพตลอดเวลา
อืม
ฟังแล้วมันโอ้โหคนละเรื่องเลยนะคะ มันเห็นภาพความเปราะบางของชีวิตคนที่นั่นจริง ๆ
นี่คือช่องว่างที่เกิดขึ้นเสมอครับ ระหว่างมุมมองจากส่วนกลางกับความรู้สึกจริง ๆ ของคนที่อยู่หน้างานสำหรับรัฐบาลเป้าหมายคือการควบคุมภาพรวม แต่สำหรับชาวบ้านอย่างคุณยายดำความปลอดภัยในแต่ละวันมันสำคัญที่สุด และประสบการณ์ในอดีตมันมันฝังใจเกินกว่าจะวางใจแค่คำพูดได้ง่าย
แล้วเรื่องการเยียวยาล่ะคะ รัฐบาลก็มีมาตรการออกมาช่วยนะ บ้านที่เสียหายก็มีงบซ่อมให้เบื้องต้น สี่หมื่นเก้าพัน แล้วก็มีเงินเยียวยาอีกครัวเรือนละ ห้าพัน บาท
ๆ ครับ
แต่มีอีกประเด็นที่ถูกพูดถึงเยอะมากในโซเชียลมีเดีย คือภาพที่รัฐมนตรีช่วยกลาโหมไปเยี่ยมครอบครัวทหารที่เสียชีวิต
อ๋อครับ ภาพนั้นก็เป็นไวรัลอยู่พักหนึ่ง
ใช่ค่ะ คนก็ชื่นชมที่ผู้ใหญ่ไม่ทอดทิ้ง แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็จุดคำถามที่ใหญ่กว่านั้นขึ้นมา ว่าการดูแลช่วยเหลือแบบนี้ทำไมต้องรอให้เป็นข่าวใหญ่โต หรือต้องรอให้ผู้ใหญ่ลงพื้นที่ไปมอบเอง
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากครับ
ค่ะ มันทำให้เกิดการถกเถียงกันว่า ถึงเวลาหรือยังที่เราต้องมีระบบการดูแลครอบครัวทหารที่มันเป็นมาตรฐานจริง ๆ เป็นสวัสดิการที่เขาควรจะได้รับโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าจะยศไหนก็ตาม เพราะทุกชีวิตที่อุทิศให้ชาติมันมีคุณค่าเท่ากัน
ถูกต้องเลยครับ มันสะท้อนว่าสังคมไม่ได้มองแค่เหตุการณ์เฉพาะหน้าแล้ว แต่กำลังตั้งคำถามไปถึงโครงสร้างที่ยั่งยืนสำหรับคนที่ทำงานเสี่ยงภัยเพื่อเราทุกคน
โอเคค่ะ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งก็น่ากังวลมากแล้ว แต่ยังมีเรื่องที่คาใจอยู่ ทำไมต้องเป็นตอนนี้ ทำไมสถานการณ์มันกลับมาร้อนระอุขึ้นมาในช่วงนี้เป็นพิเศษ
อ่า
เพราะมันมีข้อสันนิษฐานที่น่าสนใจมากว่า เรื่องที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ อาจจะเป็นแค่ฉากหน้า
ตรงนี้แหละครับที่อาจจะเป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย มีการวิเคราะห์กันเยอะมากว่า นี่คือเกมการต่อรองที่ซับซ้อนกว่าที่เราเห็น
เกมการต่อรอง
ครับ ความตึงเครียดบนบกที่เราพูดถึงกันเนี่ย มันอาจจะเป็นแค่ละครฉากหนึ่ง เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้นมาก ซึ่งซ่อนอยู่ในทะเลครับ
ในทะเลหมายถึงเรื่องพื้นที่ทับซ้อนในอ่าวไทยเหรอคะ
ใช่เลยครับ พื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนทางทะเลขนาด สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตร ที่เรากับกัมพูชามี เอ็ม โอ ยู กันไว้ตั้งแต่ปี สี่สิบสี่ แต่จนป่านนี้ก็ยังเจรจาแบ่งผลประโยชน์กันไม่ลงตัว
ค่ะ
พื้นที่ตรงนี้คาดกันว่ามีแหล่งก๊าซธรรมชาติกับน้ำมันสำรองมหาศาล มูลค่านับล้านล้านบาท
ล้านล้านบาท
ครับ มันคือขุมทรัพย์ดีๆนี่เอง
โห ฟังแบบนี้แล้วเหมือนดูหนังเลยนะคะ คือทั้งหมดที่เราเห็น ทั้งการขุดคู ทั้งโดรน ทั้งหมดนี้อาจเป็นแค่ฉากบังหน้า เป็นการสร้างเสียงดังที่ชายแดน เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ เพื่อให้เรายอมอ่อนข้อในเกมที่ใหญ่กว่า ซึ่งมีเดิมพันเป็นแหล่งพลังงานมูลค่ามหาศาล
ภาพมันเป็นแบบนั้นเลยครับ การสร้างความตึงเครียดที่ชายแดนทางบก อาจเป็นกลยุทธ์หนึ่งของกัมพูชาเพื่อสร้างแรงกดดัน บีบให้ไทยต้องรีบกลับสู่โต๊ะเจรจาเรื่องผลประโยชน์ทางทะเล
ในเงื่อนไขที่เขาอาจจะได้เปรียบมากขึ้น
ถูกต้องครับ พูดง่ายๆก็คือ คูที่ชายแดนเป็นแค่เบี้ยในกระดานหมากรุกที่ใหญ่กว่า ทุกการเคลื่อนไหวแบบนี้มันมีความหมายแฝงทางการทูตและการเมืองอยู่เสมอ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นลอยๆครับ
พอเรามองในมุมนี้แล้ว ภาพทั้งหมดมันดูเชื่อมโยงกันอย่างมีนัยสำคัญจริง ๆ นะคะ แล้วพอพูดถึงเกมที่ซับซ้อนแบบนี้ มันก็เลยชวนให้คิดต่อไปถึงภาพใหญ่เลยว่า นโยบายการบริหารจัดการชายแดนของเรามันมันทันเกมพวกนี้แค่ไหน
ครับ ซึ่งก็มีบทความวิชาการที่น่าสนใจของอาจารย์อัจฉริยาสายศิลป์ได้ชี้ให้เห็นประเด็นที่น่าคิดมากเกี่ยวกับนโยบายชายแดนของไทย ประเด็นหลักเลยก็คือ นโยบายของเรามักจะให้น้ำหนักกับมิติของความมั่นคงของรัฐมากกว่าความมั่นคงของมนุษย์
เดี๋ยวนะคะ ขอเบรกตรงนี้ก่อน ความมั่นคงของรัฐ กับความมั่นคงของมนุษย์ มันต่างกันยังไงคะ
อธิบายนี้นี่นี่ครับ ความมั่นคงของรัฐจะมองชายแดนในมุมของรั้วของชาติ
อ๋อ
เป้าหมายหลักคือป้องกันการรุกล้ำอธิปไตย ควบคุมพรมแดน ป้องกันศัตรู แต่ความมั่นคงของมนุษย์จะมองในมุมที่เล็กลงมา คือมองไปที่ชีวิตของผู้คนที่อยู่ตรงนั้น
ความปลอดภัยในชีวิตประจำวันของเขา
ใช่ครับ การคุ้มครองสิทธิ การดูแลผู้ลี้ภัย ซึ่งบทความชี้ว่าเรามักจะให้ความสำคัญกับอย่างแรกมากกว่า จนบางทีอาจจะมองข้ามผลกระทบที่เกิดขึ้นกับชีวิตคนจริง
เข้าใจแล้วค่ะ คือเราเน้นสร้างรั้วให้แข็งแรง แต่บางทีอาจจะลืมดูแลคนที่อยู่ติดรั้ว
ๆ ประมาณนั้นเลยครับ และอีกประเด็นที่บทความชี้ไว้คือ นโยบายของเรามักจะเป็นแบบเฉพาะกิจหรือ ad hoc
เฉพาะกิจ
คือเกิดเรื่องทีก็แก้ที มันขาดกรอบกฎหมายหรือยุทธศาสตร์ระยะยาวที่ชัดเจน มันเลยทำให้เกิดความย้อนแย้งบางอย่างขึ้นมา
ความย้อนแย้งที่ว่าคืออะไรคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ตัวอย่างที่ชัดมากครับ คือในขณะที่นโยบายของเราอาจจะเข้มงวดมากๆกับผู้ลี้ภัยที่หนีภัยสงครามเข้ามา
ค่ะ
แต่ในทางกลับกัน นโยบายเดียวกันเนี้ยอาจจะมีประสิทธิภาพน้อยกว่าในการรับมือกับอาชญากรรมข้ามชาติรูปแบบใหม่ๆ
เช่น
โดยเฉพาะเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ใช้พื้นที่ชายแดนเป็นฐานปฏิบัติการใหญ่เลย
อ๋อ ประเด็นแก๊งสแกมเมอร์นี่น่าสนใจมาก เพราะมันไปตรงกับแถลงการณ์ของกองทัพบกพอดีเลย
ครับ
ที่โฆษกกองทัพบกเคยบอกว่า ปฏิบัติการทางทหารของไทยบางครั้งเนี่ย มันส่งผลกระทบโดยตรงต่อที่ตั้งของขบวนการพวกนี้ทำให้การทำงานของแก๊งอาชญากรรมพวกนี้ถูกรบกวนไปด้วย
ถูกต้องครับ และนี่คือภาพสะท้อนความท้าทายของนโยบายชายแดนในยุคปัจจุบันเลย คือเราไม่ได้กำลังรับมือกับแค่ภัยคุกคามทางทหารแบบดั้งเดิมอย่างเดียวนะครับ แต่เรากำลังเผชิญหน้ากับภัยจากอาชญากรรมข้ามชาติที่มันซับซ้อนกว่า มองเห็นยากกว่า แต่สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจมหาศาล
การจะรับมือกับภัยคุกคามที่มันต่างกันสุดขั้วสองอย่างนี้ได้คือโจทย์ใหญ่จริง ๆ
ใช่ครับ นี่คือโจทย์ใหญ่ของนโยบายชายแดนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เลย
ฟังมาทั้งหมดนี้จากจุดเริ่มต้นที่เป็นแค่ภาพการขุดดินริมชายแดน มันขยายไปสู่เกมการเมือง เรื่องผลประโยชน์ทางทะเลมูลค่ามหาศาล ไปจนถึงความท้าทายเชิงนโยบาย ในการรับมือกับภัยคุกคามยุคใหม่อย่างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ มันซับซ้อนกว่าที่คิดไว้เยอะมากเลยนะคะ
ใช่ครับ มันแสดงให้เห็นว่า เรื่องราวตามแนวชายแดนไม่เคยเป็นเรื่องง่าย ๆ หรือมีแค่ขาวกับดำ แต่มันเต็มไปด้วยชั้นของผลประโยชน์ ความสัมพันธ์ และประวัติศาสตร์ที่ทับซ้อนกันอยู่ และก่อนจะจบการพูดคุยกันวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดสักเล็กน้อยครับ
เชิญเลยค่ะ
ที่ผ่านมา เวลาเราพูดถึงทางออกจากความขัดแย้งชายแดน เรามักจะมองผ่านเลนส์ของการทหารและการทูตเป็นหลัก
ซึ่งก็จำเป็นนะคะ
จำเป็นครับ แต่เราก็จะเห็นว่าสถานการณ์ลักษณะนี้มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันเหมือนเป็นลูปเดิมๆที่เราติดอยู่ คำถามที่น่าคิดก็คือ นอกเหนือจากการตั้งรับทางทหาร หรือการทำสนธิสัญญาแล้ว มันมีเครื่องมืออื่นอีกไหม ที่จะช่วยลดอุณหภูมิความขัดแย้งได้อย่างยั่งยืนจริง
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ แล้วคำตอบมันน่าจะอยู่ตรงไหนคะ
ๆ บางทีคำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ที่รถถังหรือข้อตกลงบนแผ่นกระดาษ แต่อยู่ที่สิ่งที่จับต้องได้ยากกว่านั้น นั่นคือความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างประชาชนของทั้งสองฝั่ง
อืม
ผมเลยอยากชวนคิดต่อว่า ถ้าเราลองเปลี่ยนเลนส์มองล่ะครับ ถ้าเราทุ่มเททรัพยากรไปกับการส่งเสริมเศรษฐกิจชายแดนให้แข็งแกร่งขึ้น ให้คนทั้งสองฝั่งพึ่งพากันมากขึ้น จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในระดับเยาวชนให้บ่อยขึ้น หรือสร้างพื้นที่ให้สื่อท้องถิ่นของทั้งสองฝั่งได้พูดคุยกันมากขึ้น สิ่งเหล่านี้จะสามารถสร้างสายสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นพอที่จะต้านทานเกมการเมืองของผู้มีอำนาจได้ไหม
เป็นโจทย์ใหญ่ที่น่าจะต้องช่วยกันหาคำตอบกันต่อไปจริง ๆ ค่ะ